คุมื้อนี้ปลูกผักปลูกหยังมันต้องปลูกใส่กระถางน่ะเนาะ รักษาง่าย <coughs> มันบ่มีหยังเที่ยงคือพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้นะเนาะ คือเหตุการณ์ต่างๆปรากฏขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปนะ หลวงปู่ชาเพิ่นจั่งว่ามันไม่เที่ยง แม่นความเพิ่น <laughs> ว่าเหตุการณ์ร้ายๆก็ตาม เกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไป ว่าเหตุการณ์เรื่องราวดีๆก็ดี เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หมุนเวียนเปลี่ยนกันมาปรากฏขึ้น แต่ว่ามันให้ผลทางด้านจิตใจต่างกันทอ คันเรื่องดีมันก็ให้ผลทางด้านจิตใจ ไปในด้านความดี จิตใจดี มีความสุข ถ้าเรื่องร้ายๆ มันก็ให้ผลทางด้านจิตใจ โศกเศร้าเสียใจ มันให้ผลต่างกัน สรุปรวมแล้วก็ทุกสิ่งอย่าง ทุกสิ่งอย่างทุกอันทุกแนวในโลกนี้ก็ตกอยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์ความบ่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไปนะ เรื่องราวดีๆเวลามันเปลี่ยนไปมันก็ให้ความทุกข์คือกันเดะ การพลัดพรากจากกันไปจั่งซี้แหละ มันก็ประกอบให้เกิดทุกข์ อืม บางอันเราอยู่ในโหมดของการให้ทานด้วยระบบการช่วยเหลือกัน ระบบการช่วยเหลือนะ ซอยเหลือเพื่อ โอ้ บ่แม่นรวมแล้วก็บ่แม่นอพยพหลายเติบอยู่บ่ อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ บ่ฮู้ว่าทางสระแก้ว จังหวัดตราดเขาอพยพกันบ่ รวมแล้วก็มันสิเป็นแสนอยู่บ่ คนอพยพแต่ละจังหวัดนะ <laughs> เบิ่งก็สิเฮาก็ผู้ซอยเหลือก็รู้สึกว่าจัดอยู่ในพุทธศาสนาก็เป็นการให้ทาน บอกภาษาชาวโลกก็ว่าหาเสบียงส่งศูนย์อพยพ หาเสบียงส่งกำลังใจให้กับทหารหาญนะ ว่ากันไป เมื่อศึกสงบบาดนี้ เฮาเข้าสู่โหมดของการให้ทานแล้วบาดในพรรษานี่ <laughs> โหมดของการให้ทาน เป็นว่าวัดเฮาก็ไปแล้วจังว่าห่วย เข้ามาในโรงฉัน ไม่ออกคือเงียบแท้ว่ะ แล้วแต่ก็ไปสังฆทานกัน <laughs> แต่ละวัดก็เริ่มแล้วบัดเข้าสู่โหมดของการให้ทานนะ บัดนี้นะ อย่างว่าหลวงปู่ศรีมันเคยเว้าอยู่ สิไปกล่าวมันหยังล่ะสังฆทานล่ะเว้ย มันว่า เงินก็เงินวัดก็ตัวละไปซื้อกับข้าวมาเฮ็ด ยังสิมาอิมานิมะยังภันเตอยู่ซั่นบ่ <laughs> หลวงปู่ศรีเพิ่นเว้า คำว่าสังฆทานนี่ ต้นเงื่อนเข้าเดิมมันนี่ ก็บ่ได้ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นหมู่คณะพระหลายๆโยมหลายๆคือสมัยคู่มื้อนี่หรอก บ่แม่นว่าทางวัดจัดเตรียมซื้ออาหารวัตถุสิ่งของมาจัดอาหารเตรียมถวายพระแจกญาติแจกโยมว่าจัดสังฆทานนั่นนะ สังฆทานมันบ่แม่นเรื่องจัดเอานั่นนะ มันเป็นเรื่องศรัทธาเคารพระหว่างศิษย์เคารพครูอาจารย์ ญาติโยมเคารพพระเจ้าพระสงฆ์นั่นนะ ร่วมกันไปนี่ส่วนหนึ่งนั่นนะ ในพรรษาพระเพิ่นอยู่ร่วมกันหลายรูปหลายท่านนั่นนะไป ในพรรษาพระศิษย์ลูกหาได้ไปกราบครูอาจารย์ส่วนญาติส่วนโยมไปกับปิจังหัน เออ นั่นเขาเรียกว่าไปร่วมกันเป็นหมู่ไปให้เป็นหมู่ สังฆะคือหมู่นะ ให้กับหมู่สงฆ์นะ พอเฮ็ดไปเฮ็ดมาคุมื้อรูปการมันก็เปลี่ยนไปทีละบาด เปลี่ยนไปจั่งใด เปลี่ยนไปจัดเป็นการเป็นงานขึ้นมา เป็นกิจจาลักษณะอีกแบบหนึ่ง ถามว่ามันดีบ่ มันก็ดี ชักชวนคนเฮ็ดบุญเนาะ มันก็ดีเบิดนั่นล่ะ แต่ว่ารูปแบบแต่เก่าดั้งเดิมมัน มันก็เลือนหายไป สิ่งใหม่มันก็ปรากฏขึ้น มันก็เป็นธรรมดาของมันนั่นล่ะ สถานการณ์ความเป็นอยู่ของผู้คนทั้งหลายมันก็เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ละ เบิ่งแต่การเฮ็ดไร่ไถนาเราเป็นหยัง มันก็เปลี่ยนแปลงไปเบิดเห็นบ่ แต่ก่อนปลูกมันสำปะหลังก็นั่งฟันลำมันกันเพื่อจะเอาไปปลูก ปัก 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 กินข้าวแล้วยามมื้อคืนเดือนแจ้งแจ้ง คุมื้อนี้ก็ง่ายบาดนี้ มัดเป็นมัดเป็นมัด เลื่อยยนต์ปาดปรืดปรืดโลด ง่ายขึ้น เฮ็ดไร่ไถนาคือกันเห็นบ่ มันเปลี่ยนไปเบิด แต่ก่อนก็เปลี่ยนแต่ เปลี่ยนแต่เครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตร จากไถไม้ ควายลากก็มาเป็นไถเหล็ก จากไถเหล็กก็มาเป็นรถคูโบต้า จากคูโบต้าก็มาเป็นรถไถนั่งขับ เปลี่ยนมาเรื่อยๆ และการปลูกข้าวก็เปลี่ยนคือกันบาด ปลูกมาได้ระดับหนึ่ง เอาเครื่องตัดหญ้าตัดทิ้งหมด <laughs> เอาปุ๋ยมาหว่านบาดนี้ ขึ้นมาใหม่งามกว่าเก่าบาดนี้มันเปลี่ยนไปเบิดนั่นนะ เราต้องทำความเข้าใจในสิ่งที่มันเปลี่ยนไปว่ามันเปลี่ยนไปในทางดีนั่นนะ อย่าไปค่อนขอดแทะเล็มกันนั่นนะ การทำบุญคือกันนั่นนะ เออมันดี เต่ากันไปวัดนั่น เต่าโยมไปวัดนี่ เต่าโยมไปไปโฮมไปตุ่มกัน กล่าวถวายสังฆทาน ไปก็ให้มันเป็นสังฆทาน ไปก็ให้มันเป็นการไปให้ไปแบ่งไปปันกันจริงๆนั่นนะ อย่าสิเป็นการไปยื้อแย่งแย่งอาหารกันเทิงโต๊ะ โอ้ย อย่างนี้มันเฮ็ดให้เราเป็นภาพลักษณ์ที่บ่สวยงามคือกันเด้ แต่ละวัดนี่เจ้าอาวาสประธานสงฆ์ต้องกำกับคนเจ้าของไปนำ ญาติโยมเจ้าของไปนำ การให้ทานนี่มันสามารถซับบนกันไปได้เบิดนั่นนะ ผู้คนนั่นนะ ชวนกันก็ง่ายแต่ไปสังฆทาน แต่ว่าคันถ้าไป จำศีลทำวัดสวดมนต์ฟังเทศน์จั่งซี้ ส่วนยากแหน่จักหน่อยมันละเอียดขึ้นทางด้านระบบจิตใจนั่นนะ แต่ว่าถ้าชวนไปสังฆทานน่ะไปง่ายอยู่ดอก อืม มันบ่มีหยังหลายนะ ไปเตร่ไปหากินนำโรงทานแหน่ บางหม้องบางทีแล้ว โอ้ย พระเจ้าอาวาสเจ้าของงานก็ต้องปรับปรุงแก้ไขกันเด้ มันเป็นภาพบ่สวยงามออกสู่สายตาสาธารณชนเขา การยื้อแย่งอาหารกันบนโต๊ะ มะเลงเปงปางจั่งซี้ล่ะ โบกเวกโวยวาย นำโรงทาน ศรัทธาเจ้าภาพโรงทานเอาของไปเข้าโรงทานบ่ทันได้เอาลงตั้งโต๊ะซ้ำ พวกไปเอาเขาไปฉุดยื้อแย่งกัน บู๊ย โบกวากเอาลังเคาะหัวกันกับมันนั้น <laughs> มันก็เสียหายของมวลมื้อนี้ จั่งว่าสังฆทาน จั่งว่าใส่บาตรนี่ก็เป็นแล้วสังฆทาน พระเจ้าพระสงฆ์หลายรูปหลายวัด เดินผ่านหน้าบ้าน วัดนั่นมาก็ใส่ วัดนี่มาก็ใส่ พอทานอยู่หัวแถวก็ใส่ เณรน้อยอยู่หลังแถวบิณฑบาตก็ใส่ บ่ได้มีจิตใจอคติลบเลี้ยว ต้องให้ผู้ใหญ่กว่า ต้องให้วัดนั่นวัดนี่ บ่แม่นพระเฮา บ่มีจิตใจคิดจั่งซั้น จิตใจอยากให้อยากแบ่งอยากปันกันไปน่ะ มันก็เป็นบุญแล้ว นั่นล่ะคือสังฆทาน คือการให้กับหมู่สงฆ์ แต่ว่าแม้แต่ความคิดของคนคุมื้อนี่มันก็คิดผิดเด้ ไสล่ะคือจั่งว่ามาสองสามคน โอ้ย เพิ่นแวะซื้อสังฆทานอยู่ เพิ่น <laughs> นั่นแหล้ว อันแวะซื้อนั่นเขาบ่ได้เอิ้นสังฆทานเนี่ย เขาเอิ้นเครื่องไทยธรรมนะ หรือกระชับลงมาก็ซื้อพวกเขาจัดแต่งไว้เป็นเครื่องไทยธรรม ใส่ถังเหลืองใส่นั่นนี่ให้เฮานะ ไปซื้อมา โตการทำสังฆทานน่ะมันเป็นเรื่องของนามธรรม กล่าวถึงการยกถวายมอบให้กับหมู่สงฆ์ โดยบ่ได้จำเพาะเจาะจงสงฆ์อาวาสใดอาวาสหนึ่ง สงฆ์รูปใดรูปหนึ่งนั่นนะ มีจิตใจมันจั่งว่า ถ้าผู้ใดวางจิตใจเจ้าของได้จั่งซี้ มันก็เป็นการวางจิตใจได้กว้าง อานิสงส์มันก็มีเยอะนะ อานิสงส์คืออิหยัง อานิสงส์คือเฮ็ดแล้วมันสำบายใจ ทำแล้วมันสำบายใจนะ ได้สิ่งที่เราสิได้จากการกระทำของเรานะ เห็นจั่งซั้น พิจารณาเบิ่ง เอ้า มีแต่ผู้หลับแล้วบาด แฮ่งน้อยคนแฮ่งหลับ อยู่เทิงเก้าอี้ก็หลับ <laughs> อยู่ข้างล่างก็หลับ หัวสับใส่กันซะแล้วบาดนี้ นอนดึกตื่นเช้าว่าวันพระมานะ ข้อโกงของน้องว่าแม่นเวทขั้นเวทถือปลาคอใหญ่เดี๋ยวบาด เมื่อนตาไว้ตี้ ถ้ามันอันนี้ก็เมื่อนตาไว้ เบิ่งพิจารณาไป แต่ว่าในยุคผ่านมาที่เฮาวิกฤตตื่นตระหนกตกใจนำภัยสงคราม ผ่านพ้นไป อาจจะบ่ทันสงบดีเรียบร้อย แต่ว่าก็มีแนวไปในทางที่มันจะดีนั่นนะ เข้าสู่โหมดให้ทานบาดเพื่อบำรุงจิตใจเจ้าของ บำรุงจิตใจญาติโยม บำรุงจิตใจพระเจ้าพระสงฆ์ มีการให้ทาน เสียสละแบ่งปันอาหารการในบรรยากาศที่มันเป็นบุญกลับคืนมาคือเก่านั่นนะ ต้องใส่คำว่าบรรยากาศที่มันเป็นบุญนะเด้ โดยเฉพาะเมืองอุบลเฮา ประเพณีการไปสังฆทานยามฤดูพรรษานี่เฮาก็เฮ็ดกันเป็นประจำอยู่แล้วนะนะ อาจสิมาสรุปจักหน่อยต้นพรรษา เพราะเกิดเหตุการณ์ที่เฮาบ่คิดบ่บ่คิดบ่ได้ตั้งใจมันสิเกิด มันก็เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมามันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีบาด ผ่านพ้นไปด้วยดีก็ห่วย กลับขึ้นมาทำบุญหนตัวบาด คือบอกให้ฟัง โอ้ พ่อใหญ่น่ะเนาะเฮ็ดดีนะ ปกติสิเฮ็ดบุญหาพี่หาน้องผู้ล่วงลับสิชวนผู้นั้นสิชวนผู้นี้ อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างหมู่บ้าน ที่ว่างประจวบเหมาะกันมาร่วมกันทำบุญให้กันมันก็ยาก ผู้นั้นติดหม้องหั้น ผู้นั้นติดหม้องนี้ มาเครื่องหนึ่งมาหน่อยหนึ่งมาครบ โอ้ บ่เรื่องบ่ง่ายปานใดเดะ บัดถึงคราวภัยสงครามเกิดขึ้นมาบาดพี่น้องหนีมาบาดมาอยู่ร่วมกันหลายคนบ่ได้บอกยากบ่ได้ชวนยาก <laughs> มาแบบบ่ได้นัดหมายเลย <laughs> เออ ลูกปืนใหญ่ไล่มาบาดคิดได้พากันเฮ็ดบุญกุศลขึ้นมา โอ้ นี่เป็น เป็นความคิดที่ ที่ต้องชื่นชมนะ พากันเฮ็ดบุญ พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันแล้วบาดใจกำลังบ่แวกำลังหวาดวิตกกังวล กลัวสารพัดกลัว กลัวบ้านเฮือนถูกระเบิด กลัวสมบัติสิ่งของถูกโจรขโมย กลัวสัตว์เลี้ยงต่างๆ ล้มหายตายจาก กลัวไปเบิด หวาดระแวงไปเบิด ในเขต ในขณะที่มาโฮมมาตุ่มกันน่ะ แทนที่ปกติก็สินั่งคุยกันเรื่องจั่งซั้น ห่วงจั่งซี้ เป็นจั่งซี้ ห่วงจั่งซั้น จิตใจส่งออกนอกไปเบิด แต่มีผู้มีปัญญากุอุบายขึ้นมา ทำบุญดีกว่า เออ เห็นบ่บาด ซ้ำกับสำเภามันแตก ตกลอยคออยู่ในน้ำทะเล ไปเกาะได้ โอ้ย เกาะได้ขอนไม้แก่นบ่ได้ธรรมดาบ่เจ้าว่าบุญเป็นที่พึ่งของเฮาทั้งภพนี้และภพหน้าพุ่นเด้ ในทางพระพุทธศาสนา อ้าว บอกให้ฟังไปซะละ